รูปดังองค์อินหยาดฟ้ามาสู่ดินโซพินดังเดือนดวงเหนือแผ่น ดินแดนสวงเหนือ
กลับมาพบกันในช่วงที่สามของรายการตามรอยเพลงนะคะยังอยู่กับน้องตั๊กศศิธรค่ะ
ผมเอกชัยอบเชยนะครับและยังอยู่กับศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนักร้องเพลงลูกทุ่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับครูชินกร ไกรลาศ
ค่ะ
นะฮะจากช่วงที่แล้วครูครับพูดถึงเรื่องของการร้องเพลงครูตั้งวงไหมฮะ
เอ่อหลังจากที่ออกจากครูประยงมุกดามาแล้วก็เคว้งกันนะ
ครับ
ค่ะ
ไปอาศัยเพื่อนอยู่
อืมฮะ
เพื่อนก็ตั้งวงดนตรี
ค่ะ
ครับ
ไปร่วมกับเขาอยู่ในฐานะเป็นรองหัวหน้าวงวงดนตรีนะ
ค่ะ
อืมฮะ
มันมีพวงมาลัยเป็นเหตุครับ
อ่ะ
ครับ
ยังไงคะครู
ก็เวลาเขาเอามาคล้องหัวหน้าวงก็ เอามาคล้องคนนี้
ฮะ
แฟนของหัวหน้าเนี่ยเขาก็มีเขาก็รักผมด้วย
ครับ
ค่ะ
แฟนของผมก็รักผมด้วย ก็ในแฟนของหัวหน้าวงเนี่ย
ฮะ
เขาก็เลยได้พวงมาลัยน้อยกว่าผมเพราะแฟนผมไม่ไปรักเขา
ครับ อ่า
ผมก็เลยได้อีกเท่าตัว
โอ้โหค่ะ
ครับ
ถ้าเขาได้ห้าผมจะได้สิบเขา
อืม
เขาได้สิบผมจะได้ยี่สิบ
ครับ
มันก็เลยพวงมาลัยเป็นเหตุ เขาก็เลยเชิญผมออก
ฮะ
ครับคราวนี้ก็เลย ภาพยนตร์เรื่องเด็กวัด หัวรัตนงามเป็นคนตั้งคนสร้างขึ้นมาแล้วก็
ครับ
เข้าฉายเฉลิมกรุง
ค่ะ
ฮะ
เขาเห็นว่าสองคนนี้แยกจากกันเขาก็เลย จับประชันกันเลย
โอ้โหค่ะ
อืม
ผมก็เลยได้ ตั้งวงโดยจำเป็น
ครับ
โดยที่ไม่มีสตุ้งสตางค์เลย
ฮะ
อ๋อ
ครับแต่ก็อาศัยเพื่อนพ้องน้องพี่
ค่ะ
คนใครมีดนตรีก็ดนตรีถือมาใครเป็นนักเต้นก็มาช่วยเต้นใครเป็นตลกก็มาตลกใครเป็นโฆษกก็มาตลกใครเป็นนักร้องก็มาร้องก็เลย
อืม ครับ
จับกลุ่มตั้งวงได้แต่ตอนนั้น
ฮะ
ครับ
มีชื่อวงไหมฮะตอนนั้นวงอะไร
ก็วงชินกรไกรลาศนั่นแหละครับ
อืมครับ
คราวนี้หลังจากนั้นมาเนี่ยก็ได้อุปการะจาก ผู้สร้างหนัง
ค่ะ
อย่างคุณแท้ประกาศวุฒิสาร
ครับ
อย่างดอกดินกัญญามานอย่างอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ผู้สร้างหนังหลายเจ้าเขาก็เอาไปร้องเพลงหนังบ้างเอาไป เล่นหนังบ้างนะครับตามทีวีช่องต่างๆเขาไปเล่นละครบ้างคือมัน
ครับ
ค่ะ
เป็นได้ทุกอย่าง
ค่ะ
ฮะ
อะนะฮะ <laughs> เป็นมาทุกอย่าง หลังจากนั้นก็ได้ตั้งวงดนตรี
อืม
ก็รถก็ต้องรถบัสก็ต้องเช่า
ครับ
แล้วก็ งานเข้ามาแล้วก็เอาแบ่งกำไรไว้ส่วนหนึ่งให้ลูกวงเข้าไปมีความสุขคือแบ่งความสุขกันนะ
ค่ะ
ครับ
นะ หลังจากนั้นชื่อเสียงก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นนะฮะ
อืม
แต่ก็ไม่ได้ดีขึ้นมากมายอะไรเพราะว่าเพลงที่ผมร้องเนี่ยมัน มันไม่ใช่ลูกทุ่งแท้ นะมันเป็นลูกทุ่งแบบกลางๆไงก็ไม่รู้นะ
ครับ
ค่ะ
จะเป็นลูกกรุงก็ไม่เชิงเป็นไทยเดิมก็ไม่ใช่จะเป็นลูกทุ่งก็แบบ
อืม
เหมือนลูกผสมอ่ะนะ
ครับ
<chuckles> ค่ะ
ไปที่ไหนไม่ไม่ไม่ใช่ top อยู่ในอยู่ใน top สิบนั่นแหละ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าอยู่ท้ายๆ
ท้ายๆ top สิบ
อืม
อ่าท้ายๆ top สิบแต่
ครับ
มันก็ดีนะ ไอการที่อยู่ท้ายๆเนี่ยเราเคยเห็นคนที่อยู่ข้างหน้าเราสะดุดล้ม
อืม
เราก็รู้ว่าโอ้เขาล้มเพราะอะไร
ค่ะ
ครับ
เห็นคนข้างหน้าเขาดีเราก็รู้ว่าเขาดีเพราะอะไร
ครับ
ค่ะ
ทำให้เราปรับตัวเองได้
ครับ
ปีหนึ่งมันมีหกเอ่อสิบสองเดือนมัน
ค่ะ
ครับ
ไปว่างหกเดือน
อืม
ว่างตอนหน้าฝนเนี่ย
อ๋อค่ะ
อา
หลังจากสงกรานต์แล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
ครับ
มันจะไปเข้าหน้าฝนแล้วงาน
ครับ
ค่ะ
จะว่างไปจนถึงเดือนตุลา
ค่ะ
นับไปสิ
อืม
โอ้โห หลายเดือนค่ะ
หกเดือน
นี่
ครับ
เงินก็
ครับถึงจะงานจะเข้ามาอีก
ค่ะ
เป็นอย่างเงี้ยเอ๊ช่วง
ครับ
หน้าฝนในงานเขาบวชหน้ากันนี่ เราก็ปรับตัวเองเป็นหมอทำขวัญนาค
อืม
โอ
อ้อครับ
้
เออเห็นไหมพอเข้าพอเข้า พรรษาเดือนกรกฎา
ค่ะ
ครับ
นะยังไม่ถึงตุลาใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ยช่วงนั้นเป็นช่วงรับน้องใหม่แล้ว
อืม
การรับน้องใหม่สมัยก่อนโหดใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
เขาก็เอาชินกร ไกรลาศไปทำขวัญรับขวัญนักร้องนักศึกษาใหม่
โอ้โหอันนี้ไม่ไม่
อืม
เออ
เคยรู้เลย
ครับ
เออ
นะคะครู
นี่คือการปรับตัว
ค่ะ
ครับ
เออแล้วก็เอ๊ ถ้าเรา เป็นเพลงพื้นบ้านด้วย
ครับ
เพื่อให้มีงานมากขึ้นหลายหลากมากขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
เล่นดนตรีทำขวัญนาค
ครับ
เล่นลำตัด
ครับ อืม
ไปเจอแม่ประยูรเจอครูหวังเตะ
ครับ
ก็ไปคุยกันแล้วก็ชวน ชวนแม่ประยูรมาทำขวัญนาค แล้วเราเอาวิชาทำขวัญนาคไปให้แม่ประยูร
อืม
ค่ะ
ครับ
คือแลกแลกวิชากัน
อา
ค่ะ
ครับ
ครับก็ทำมาได้สักพักหนึ่งแม่ประยูรแกคงขี้เกียจท่องท่องบทนะ
<chuckles> ครับ
อย่างผมยังยังเรียกว่ายังขยันอยู่
ค่ะ
ครับ
ก็เลยได้ทั้ง ลำตัดได้ทั้งทำขวัญนาค
อืม ครับ
นะร้องเพลง ทำขวัญนาค
ค่ะ
เล่นลำตัด
ค่ะ
ครับ
เอ๊ มันต้องแต่งเพลงเป็น
โอ้โห
อืม
ค่ะ
ใช่ไหม
ครับ
ไอตอนที่ผมไปเล่นลำตัดนี่แหละครับ มันเข้าใจเลยเข้าใจว่าบทกลอนอย่างนี้มันแต่งยังไง
ครับ
นะ อีเซลลำตัดเพลงฉ่อยเพลงเรืออะไรต่างๆมันแต่งยังไงรู้หมดเลยครับ
ค่ะ
อืม
เขาเรียกมุดโตแตก
มุดโตแตก
ครับ
มุดโตแตกหมายถึงความรู้ความเข้าใจอย่างทะลุปลุกโปร่งนั่นแหละ
ค่ะ
อืม ครับ
เอ่อก็เลยแต่งเพลง
ครับ
ครับ เป็นนักแต่งเพลงด้วย
อืม
เอ๊ะมันมีวิธีแต่งเพลงตั้งหลายอย่างแต่งเนื้อก่อนก็ได้
ครับ
แต่งทำนองที่หลัง คือถ้าแต่งไปใส่ทำนองเลยเนี่ย มันจะยาก
ค่ะ
แต่ถ้า แต่งเนื้อก่อนใส่ทำนองที่หลังมันก็จะง่ายถ้าเรารู้หลักนะ
ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าผมสามารถประยุกต์เอาเพลงลำตัด คือลำตัดมันร้องไม่มีจังหวะไง
ค่ะ
ครับ
เอามาใส่จังหวะเสีย
อื ม
เพลงฉ่อย มันไม่มีดนตรี
ครับ
นะก็เอามาใส่ดนตรีทำให้มีดนตรีเป็นสีสันให้มันสามารถเต้นรำได้
ค่ะ
นะ
ฮะ
คือประยุกต์บทอะเพลงเรือ
ค่ะ
ทำให้มันมีจังหวะสนุกสนานอะไรต่างๆมันมันเป็น เป็นเพลงลูกทุ่งได้สังเกตไหมว่าพรพิรมก็เป็นลิเกมาก่อน
ครับ
เขาก็เอาดาวลูกไก่มาร้องใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
ขุนแผนปุ่มลักษณ์ เขาก็เป็นลิเกเขาก็เอาเพลงเรือมาร้องโอ้แม่งามเรือพี่พายเรือมาเก็บผักอย่ามองพี่นักพี่ใจยากคิวให้แล้วก็จำรูปแบบนี้มา
ครับ ฮะ อืม อืม
ชายเมืองสิงห์เป็นนักเชียร์รำวง
ครับ
เขาก็เอา ลีลาของการรำวงเนี่ยมามาแต่งใช่ไหมฮะเพลินพรมแดนอะไรต่างๆเนี่ย
ฮะ
ฟ้อนจิตศรีประจันไวยพจน์เพชรสุพรรณเอาเพลงนี้แซวเข้ามาใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
นี่แหละเป็นลักษณะของการประยุกต์นะถ้ามองภาพกว้างๆใช่ไหมครับ
อืม ครับครับ
ค่ะ
ผมก็เลย เป็นนักประยุกต์กับเขาบ้าง
อืม
ครับแล้วก็อย่างโหอย่างเงี้ย
ครับ
นะโหแล้วที่จะได้ยินโหโห ฮิวจบ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับครับ
โอ้อย่างผมเนี่ยผมก็ประยุกต์เลย
ฮะ
คุณครูโห่ยังไงคะ
อ่า โห
โอ้โห
โอ้
โอ้ยาวยาวยาวมากเลยครู
มีเสียงคลองด้วย
ยังทำยังไงครับ
นี่แหละ ขอโทษนะครับว่าตัวเองนี่ไอตัวประยุกต์เลย
ครับ ฮะ
คืออะไรก็ตามที่เรา จะไปตอกย้ำย่ำอยู่กับที่เนี่ยมันไม่ควรทำ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเราสามารถเป็นนักคิดอย่าเป็นนักคาบ
อืม
อืม
รู้จักนักคาบไหมพวกนกเนี่ย
ค่ะ
พ่อแม่มันก็ป้อน นะคาบได้คาบแต่ที่ป้อนมา
ค่ะ ค่ะ
ถ้าพ่อแม่มันถูกนายพรานยิงตายแล้วมันจะไปคาบอะไร
ใช่ค่ะ
อืม
ก็เหมือนนักร้องนี่แหละ
ค่ะ
ถ้าแต่งเพลงเองไม่ได้ ไม่มีใครแต่งให้แล้วจะเอาเพลงใหม่ใหม่ที่ไหนร้อง
อืม
เนี่ยเรียกนักคาบ
ค่ะ
ครับ
ผมเป็นทั้งทุกอย่าง
ฮะ
<laughs> เป็นเป็นทั้งนักร้องนักคาบนักคิดอะไรต่ออะไรผมผมทำได้หมดเลย
อืม
ทำจนไม่มีเพื่อน
<laughs>
ก็มาทำสำเร็จคนเดียวจะหาเพื่อนที่ไหนมาทำล่ะ
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่
นี่แหละก็คือวิธีการ เป็นนักคิด
ฮะ
อย่าเป็นนักคาบอย่างเดียว เราต้องรู้จักปรับตัวเองนะ รู้ไหมว่าไดโนเสาร์เนี่ย มันสูญพันธุ์เพราะอะไร
เออหนูหนู
มันปรับตัวเองไม่ได้
ค่ะ
อืม
เออ
ครับ
มันปรับตัวเองไม่ได้มันก็สูญพันธุ์
อืมใช่ค่ะใช่
เราจะต้องดูตัวอย่าง
ฮะ
เอาไดโนเสาร์เป็นอาจารย์
ครับ
เราต้องปรับตัวเองเป็นแล้วถึงอยู่ในสังคมในในโลกมารยานี้ได้
อืม
อืม
นี่นะ ไอ้เนี่ยมันให้ปรัชญา
ครับ
ถ้ามันเป็นดอกไม้สดๆจริงๆนะถ้าอยู่
ฮะ
ค่ะ
กลางแจ้งมันจะมีตัวแมลงมาตอม
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ มันมีสีมีกลิ่นมีรูปมีอะไรต่างๆมีรสด้วย
ครับ
บรรดา ตัวแมลงต่างๆมันก็จะมาเอาคุณภาพของดอกไม้เหล่านี้ เอาไปเป็นอาหารเอามาชื่นมาชม
ค่ะ
ผมก็เอาปรัชญาเรื่องราวของดอกไม้เนี่ยมาใส่ตัวเอง
ครับ
เราต้องสร้างคุณภาพให้เกิดขึ้นที่ตัวเอง
อืม
เพราะคุณภาพที่เกิดขึ้นจากตัวเองนี่แหละพวกหนูๆถึงได้มาสัมภาษณ์นี่ไง
ฮะ อืม
ใช่เลย
ครับ
เข้าใจแล้วใช่ไหมครับ
เข้าใจค่ะ
ถ้าผมไม่มีคุณภาพจะมาไหมเนี่ย แต่ว่านี่นี่เราเราเราไม่ไม่ได้ท้าทายนะแ
ครับครับ ฮะ
ค่ะ
ต่สัจธรรมมันเป็นอย่างนั้น
อืม
อยากให้คนดูและอยากให้ลูกหลานที่เป็นศิลปินได้ได้คิดแนวนี้และเราจะ มีความก้าวหน้า
ครับความประทับใจ ทั้งหมดเลยทั้งครูเพลงทั้งนักดนตรีเพื่อนร่วมวงอยากจะให้ครูได้พูดถึงนิดนึงฮะ
พูดถึงความประทับใจกับครูที่แต่งเพลงให้
ครับ
ค่ะ
นะท่านก็มีเมตตากับผมนะเห็นว่าผมเนี่ยตั้งอกตั้งใจแล้วก็อยู่ในศีลธรรมอันดี
ฮะ ครับ
ท่านก็เลยเมตตามอบเพลงดีๆมาให้นะครับก็มีหลายครูหลายท่านนะครับเอ่ยในที่นี้ไม่หมดหรอกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ความประทับใจในด้านเพื่อนร่วมอาชีพที่เป็นนักร้องด้วยกันหรือเป็นนักแสดงด้วยกันนะครับเขาก็จะ ให้เกียรติผมนะไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนแทนที่จะ
ค่ะ
ถูกบดบังถูกยืนบังเนี่ยเขาจะว่าสมมติว่าผมไปยืนอยู่ข้างหลังก็จะถ่ายรูปกันก็จะต้องถูกเรียกกลับมา
ครับ อืม
ให้มายืนอยู่ข้างหน้า
ครับ
ครับทั้งที่เราอยากจะให้คนอื่นเขาเด่นบ้างนะ
ฮะ
ค่ะ
แต่เขาก็ยัง ให้เกียรติเราให้มาให้มายืนข้างหน้า ความประทับใจของแฟนเพลงครับ ผมไปที่ไหนเนี่ยไม่เคยอดอยาก เพียงแต่
อืม
แค่ไปสั่งอาหารกินนะครับ
ครับ
สั่งมาสองอย่างนั่งกินคนเดียวสองอย่างก็มากแล้วอะแต่
ฮะ
ค่ะ
มาห้าอย่าง แล้วตามมาเป็นสิบ
อืม ครับ
ครับก็แค่บอกขออนุญาตไม่คิดตังค์
อืม
อืม
นะฮะคือเอากลับบ้านด้วย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นี่ก็คือประทับใจบางที ผมหิวจังเลยครับอยากจะกิน ผลไม้แก้โหยหน่อยเมื่อเร็วๆนี้นะ
ครับ
ผมเลือกส้มก็แล้วกันนะส้มนี่อร่อยไหมบอก อร่อยอร่อยอร่อยเขาก็หยิบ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 ถามเท่าไหร่แล้วครับ ขออนุญาตไม่ขายค่ะขออนุญาตมอบให้ไป
อืม
อืม
นี่นี่คือความประทับใจเลยครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่คือเส้นทางชีวิตของครูชินกร ไกรลาศนะครับทั้งโลดแล่นอยู่ในวงดนตรีลูกทุ่งนะครับทั้งมาเขียนเพลง
ค่ะ ค่ะ
นะครับทั้งนำเพลงอีเซลเพลงพื้นบ้านต่างๆมาประยุกต์นะครับจนกระทั่งมีแฟนเพลงทั่วประเทศนะครับเป็นที่รู้จักแล้วก็มีโอกาสได้แสดงละคร
ค่ะ
ครับ
แสดงภาพยนตร์หลายๆเรื่องนะครับช่วงหน้าเราจะกลับมาอัปเดตชีวิตความเป็นอยู่ปัจจุบันนี้ของครูชินกร ไกรลาศนะครับท่านยังรับเชิญอยู่ไหม ท่านยังแหล่นะไปรับทำขวัญนาคอยู่ไหมช่วงหน้ากลับมาครับ
ฉะนั้นถ้าเรายืนอยู่กับที่ย่ำอยู่กับที่อยู่ในวังวนน้ำเน่าๆอย่างเก่าเนี่ยผมว่า สักวันหนึ่งน้ำเน่าจะเป็นพิษสำหรับท่าน
สมุนไพรเอ็นดีมีคุณภาพ
ยาสมุนไพรตราเอ็นดี ปรับสมดุลในร่างกายทำให้สุขภาพดี โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ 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 แปด เก้า เอ็นดี ดีจริงๆ
เหล่าอนงลงสวัสดย